ถูกปลดอยู่
ครับผม อันนี้เดี๋ยวเรามาดู อ่าวิธีการเลื่อนธงนะครับ อ่าเช่นตอนนี้ก็คือ ธงอ่ะผมจะตั้งไว้ที่ตัวโดรนแหละ ก็คือโดรนจะอยู่ตรงนี้ตามที่ตั้งตอนแรกครับ อ่าส่วนธงจริงอยู่ตรงนี้ อันนี้ถ้าผมลองลองเลื่อน อ่าลองกดเลื่อนนะครับ ก็คือเข้ามาที่ตรงนี้ครับ ที่ตรงขาวๆนี้ก็ใช้หัวข้อแรกครับ ตอนนี้เขาบอกว่าห่างอยู่ที่ประมาณแปดเมตรครับ อ่าแต่ตอนนี้มันเยอะไป เดี๋ยว เข้ามาที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ตั้งค่าเริ่มการบิน อัตโนมัติ เริ่มสุดท้ายเลยครับ จะมีคำว่า reset ระยะระยะชดเชยครับ กด reset ไป เสร็จแล้วปุ๊บ
ถ้าภัยถูกปลด
เราย้อนกลับมาตรงหน้านี้ครับ เขาจะเหลือที่สองเมตรครับ อ่าสองเมตรเราค่อยทำการเลื่อนอีกทีหนึ่งครับ อ่ากดยืนยัน สังเกตว่าธงสีเขียวจะเลื่อนมาหาโดรนนะครับ
โหมดแมนนวล
ปึ๊บ อ่าโอเค อันนี้เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ทำการบินได้เลยครับ ครับ